ทำงานที่อเมริกาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย พร้อมได้รับกรีนการ์ด ยกระดับคุณภาพชีวิตของคุณและครอบครัว อเมริกา ดินแดนแห่งเสรีภาพ พร้อมเปิดโอกาสให้คุณ หากคุณต้องการย้ายถิ่นฐานและไปทำงานที่อเมริกา เรามีตำแหน่งงานว่างจากบริษัทสปอนเซอร์หลายบริษัท ผ่านทาง EB3 Other Worker มาแนะนำ ไม่ว่าจะเป็น พนักงานสายการผลิต พนักงานทั่วไป พนักงานโรงแรม พนักงานเสิร์ฟ พนักงานครัว พนักงานทำความสะอาดรถ พนักงานทำแซนด์วิช และยังมีตำแหน่งอื่น ๆ อีกมากมาย ภายใต้งานจาก EB3 Other Worker อีกหนึ่งความน่าสนใจที่พร้อมให้คุณได้เปิดประสบการณ์ใหม่ ไปกับ J-1 โปรแกรม โครงการทำงานระยะสั้นที่อเมริกา J-1 Internship และ J1 Trainee โอกาสทำงานในอเมริกา ดินแดนแห่งเสรีภาพ โอกาสในการพัฒนาทักษะภาษาและทักษะการทำงาน โอกาสเก็บเงินสร้างอนาคต เที่ยวสนุก สัมผัสวัฒนธรรมใหม่ และได้เพื่อนใหม่จากทั่วโลก J-1 Internship และ J1 Trainee เหมาะกับนักศึกษาที่ต้องการฝึกงาน หรือวัยทำงานที่ต้องการเพิ่มประสบการณ์ในสายงาน หรือสาขาที่เกี่ยวข้องกับอาชีพ นี่เป็นโอกาสที่ดีที่พร้อมจะเปลี่ยนชีวิตคุณมาบนเส้นทางสู่อเมริกา EB3 และ J-1 โปรแกรม สอบถามรายละเอียดและขอลงทะเบียนนัดหมายกับเจ้าหน้าที่ได้ทาง เว็บไซต์ Facebook และ Line แอดนึกถึงชีวิตใหม่ที่อเมริกา นึกถึงเรา KPB International Corporation.